ภาพล่าสุดของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เปิดเผยออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมดีใจมากๆเลยนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้นำข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมจุดเทียนเพื่อไว้อาลัยต่อเหตุการณ์กราดยิงผู้บริสุทธิ์ที่จังหวัดหนองบัวลำภู และท่านก็ได้ร่วมร้องเพลงดาวดวงน้อย ผ่านวีดิทัศน์ด้วยความรัก ความอาลัย ความห่วงใยจากในหลวง ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดที่ประเทศเยอรมนี โดยหน่วยข้าราชการในพระองค์ได้เผยแพร่วีดิทัศน์ดังกล่าว ผ่านเว็บไซต์ของหน่วยราชการในพระองค์และโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2565 ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะคะ ท่านผู้ชมดีใจมากๆเลยเห็นภาพของท่านนะคะ ท่านยังสวยน่ารักเหมือนเดิม ดูผมก็เหมือนจะยาวนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมดีใจมากๆเลย เอ๊ะตื่นเต้นมากๆค่ะท่านผู้ชม